ต้องถามดีกว่าว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ทันจะประกาศร้องไห้ไปแล้ว ต้องไปดูภาพย้อนไปแนบภาพแนบคลิปได้เลย
มันยังไงทำไมมันตื้นตันขนาด
มันเป็นตื้นมันเป็นตันมันเป็นมันเป็นใจมันโอ้ยพี่มันแบบยินดีกับพี่ด้วยมาก
โอเคค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับรางวัลที่เราได้รับ
ครับผมก็อันดับแรกนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะครับทุกๆคนด้วยที่ให้การโหวตนะครับจนผมได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Y ENtertain Award 2025 ด้วยนะครับที่ ให้ผมได้มาอยู่ในเวทีแล้วก็งานที่ทรงเกียรติแบบนี้ด้วยนะครับตื่นเต้นมากๆทุกคนเพราะว่าพอตอนแรกอะอ่านชื่อรางวัลแล้วแบบเป็นนักแสดงเจ้าเสน่ห์ผมก็โอ้ว้าว เป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่มากเลยแล้วก็ยิ่งแบบยิ่งรู้แบบเหมือนทุกคนตั้งใจอยากให้เราได้ด้วยนะครับก็เห็นตั้งแต่วันแรกเลยที่พี่ๆแฟนคลับ ช่วยๆกันโหวตนะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
แล้วเรารู้ตัวไหมคะว่าเรามีเสน่ห์มากจนเราได้รับรางวัลเนี้ย
เออเราได้รับรางวัลนี้
นั่นแหละครับทุกคนผมก็ยังสงสัยด้วยตัวเองอยู่นะครับอาจจะเป็นความขี้เล่นความตลกหรือเปล่าเพราะผมก็ชอบถ่ายอะไรตลกๆลงโซเชียลนะครับแต่ก็ ถ้าเกิดทุกคนแบบตั้งใจโหวตให้ขนาดนี้แล้วก็ครับ
ก็ไม่คิดเอาอย่างนี้ไม่คิด
ผมก็ตั้งใจที่จะปั้นเสน่ห์ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปอีกหลังจากนี้อีกเยอะๆเลยครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้มีผลงานให้พวกเราได้ติดตามชมไหมคะ
ครับผมก็ใกล้แล้วนะครับทุกคนกับซีรีส์เรื่องที่3ของผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าก็จะเปิดกล้องแล้วครับคิดว่าช่วงปลายปีนี้ก็น่าจะถ่ายกันแบบเต็มที่แล้วแล้วก็ช่วงปีหน้าครับทุกคนช่วงต้นปีทุกคนจะได้ดูกันนะครับ
และมีอะไรจะขอบคุณแฟนๆไหมคะแฟนๆที่ support เราโหวตเรา
ครับผมก็ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับจนถึงวันนี้ก็ผ่านมา4ปีแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณทั้ง BabyFeat และก็ตัมพีนะครับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับที่ให้การเขาเรียกว่า สนับสนุนนะครับให้กำลังใจผมในทุกๆงานเลยเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็เป็นทั้งกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันนะครับที่ทำให้ผมอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับทั้งในด้านของการแสดงด้วยการทำโชว์ด้วยนะครับหรือแม้บางครั้งมัน จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเราไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองนะครับแล้วก็มี พี่ๆแฟนคลับเนี่ยแหละครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมกล้าที่จะ พัฒนาตัวเองครับแล้วก็ออกจากกรอบของตัวเองครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวฝากผลงานให้ทุกคนได้ติดตาม
ฝากผลงานให้ทุกคนได้ติดว่าจะมีอะไรให้ดูชม
ได้เลยครับ ทุกคนก็หลังจากนี้นะครับยังมีอีกหลายอีเวนต์เลยนะครับที่ทุกคนจะได้รอเรียกว่าเจอผมนะครับตลอดทั้งปีเลยรวมถึงปีหน้าด้วยนะครับก็งานเริ่มเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามนะครับได้ทุกช่องทางของ MeMindY แล้วก็โซเชียลมีเดียของผมด้วยนะครับ Peatwasu ครับรวมถึงขอฝากซีรีส์เรื่องใหม่ของผมกับน้องฟอร์ดด้วยนะครับก็ใกล้เร็วๆนี้ครับซึ่งทุกคนจะได้ข่าวสารกันอีกเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งสิ้นปีนี้ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ะ
ะ
ครับ
อินเสิร์ต
ได้เลยครับ